สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ Ladda จะผัดหอยทะเลค่ะ เราได้หอยทะเลมานะคะมันจะเป็นแช่แข็งค่ะ ไม่เป็นไรพี่ Ladda เอาไป ล้างในน้ำอุ่นเขาก็เลยเปิดขึ้นมาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของพี่ Ladda นะคะพี่ Ladda ก็จะผัดใส่พริกแกงแดงเนาะแล้วก็จะใส่ พริกเผา เรามาดูวัตถุดิบกันว่าพี่ Ladda มีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราก็จะมี นี่นะคะ มีหอยทะเลเนาะชื่ออะไร เดี๋ยวพี่ Ladda ก็จะไป ตามดูเนาะแล้วก็จะมีโหระพาพริกเผาสปาเกตตี้ กระเทียมหอม มะเขือเทศ พริกชิลลี่นะ พี่ Ladda จะใช้แบบไทยๆนะคะ จะ1ช้อนโต๊ะหอยนางรม1ช้อนชา รสดีแล้วก็มีพริกแกงแดงค่ะ โอเคมารับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นพี่ Ladda ก็จะนี่เนาะ มาต้มสปาเกตตี้ของเรา ให้มันถึง 10 นาทีนะคะ เทน้ำร้อนลงไปค่ะ ต้มก็จะประมาณ10 นาทีนะคะ นี่นะคะก่อนอื่นเราก็จะมาต้มสปาเกตตี้ของเรา นะคะให้มัน ถึง10 นาทีก่อนเนาะ เทน้ำมันใส่นิดนึงเนาะ เพื่อไม่ให้เส้นเขาติดกันค่ะ นะคะขณะที่เรารอเราก็จะมา ผัดหอยกันเลยค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วตามด้วยมะเขือเทศที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ นะคะ ผัด ให้หอมเลยนะคะ เสร็จพี่ Ladda ก็จะใส่ pepper ใส่พริกหยวกเขียวแดงที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ ใส่พริกแกงแดง1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ จะมาดูว่า อันนี้ของเราสุกหรือยัง10 นาทีนะคะต้มสปาเกตตี้10 นาทีเนาะสปาเกตตี้สุกแล้วค่ะ อันนี้หอยนี่นะคะ หอยทะเลค่ะ ตามด้วยหอยทะเลค่ะ ใส่ลงไปเลย
เรามาปรุงด้วยรสดี1ช้อนชานะคะ
อันนี้สไตล์ พี่ Ladda เนาะ อันนี้ก็จะเป็น oyster sauce เนาะ
แล้วก็ปรุงด้วยหอยนางรม1ช้อนโต๊ะนะคะ
ประมาณ5นาทีก็จะสุกแล้วนะคะ หอยทะเลนี้ ถ้าเป็นสดๆก็รอให้เขาเปิดฝาเนาะ อันนี้พี่ Ladda ลวกแล้ว ใส่ไวน์ขาวค่ะเพื่อนๆ นิดหน่อย ว้าว หอมเลยนะคะทุกคน ปิดฝาไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาสุก เสร็จแล้วเราก็จะนำสปาเกตตี้ของเรา
นำสปาเกตตี้ของเราที่ต้มเอาไว้ที่อ่อนนุ่มแล้วไป แยกออกจากกันจากน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะมาใส่ผัดหอยค่ะ
คนให้เข้ากัน พริกเผานะคะ ลืมใส่พริกเผาค่ะ พริกเผา chili oil นะคะ พริกเผาไป1ช้อนค่ะ ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ชอบอะไรที่น้ำนิดหน่อย ใส่พาสลีย์ลงไปนะคะ พาสลีย์แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น basil เนาะ ใส่ basil ลงไปค่ะ พี่ Ladda ชอบอะไรเขียวๆเนาะ
เรามาใส่ใบผักชีฝรั่งแล้วก็ใบโหระพาค่ะ
นี่เลยค่ะ ชิมดูรสชาตินะคะ นี่นะคะ มาให้ดูใกล้ๆ อร่อยนะคะ เปรี้ยวมะเขือเทศนิดหน่อยเนาะ
ปรุงตามชอบค่ะ ใส่เกลืออีกนิดเพื่อความอร่อย
อาหารจานเด็ดนะคะ หอย นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาเสิร์ฟได้เลยค่ะ พี่ Ladda ชอบ basil มากเลยนะ นี่นะคะ น่าทานแล้วค่ะ
อาหารจานโปรดของพี่ Ladda สำหรับวันอังคารก็ได้แล้วค่ะ ผัดสปาเกตตี้ใส่หอยค่ะ หอยทะเลค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิ อันนี้อาหารนี้ทานคนเดียวนะคะ คุณต้องลองนะคะ หอยทะเลอร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ Ladda ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม เอาไว้วันหน้าพี่ Ladda จะมาทำเมนูอะไร อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ Ladda นะคะ If you like this video, like and subscribe. Thank you very much for watching and see you again soon. Goodbye for now.